มีความลังเลอยู่ว่าจะตั้งหรือไม่ตั้งดีไม่ตั้งดีตั้งดีไม่ตั้งดี สุดท้ายตอนก่อนๆจะจบบอกว่าเดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนมีตั้งรักษาการมาก่อน แต่มีโทรศัพท์ลึกลับค่ะอันนี้ไม่ได้พูดกันมาเองนะคะข่าวลงเต็มไปหมด โทรศัพท์ลึกลับ ปลายสายบอกว่าอะไรคะ ทำให้จบวันนี้ หลังจากนั้นก็มีการแต่งตั้งค่ะผบตรคนที่สิบสี่ ขึ้นมา เรื่องนี้ท่านจะตอบสังคมอย่างไร อยากให้ท่านนายกมาตอบด้วยตัวเองว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นสายโทรศัพท์ลึกลับนั้นเป็นใคร ประชาชนจะได้เลิกสงสัยเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการแต่งตั้งผบตรนั่นแหละเป็นการกัดกระดุมเม็ดแรกที่มันผิดปัญหามันเลยวินาศสันติโลมาถึงทุกวันนี้ค่ะ เมื่อเกิดการตั้งคำถามในในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเกิดภาวะสุญญากาศมีสงครามการแย่งชิงอำนาจ ของเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง จึงเป็นเรื่องที่โยงกับความรับผิดชอบของท่านนายกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงการเปลี่ยนผ่านอำนาจเนี่ย ในตรเองก็มีข่าวลืออย่างหนาหูว่าพลตำรวจเอกจอจานคนนี้แหละ ถูกล็อกมงไว้แล้วผบตรคนถัดไปแน่นอนเพราะคนนี้ก็ประวัติไม่ธรรมดาค่ะ มี fast track เหมือนกัน มีความสนิทสนมกับบ้านป่ารอยต่อก็ดีบ้าน The Moon Shine to the Land ก็ดี ไม่นานมานี้ค่ะก็มีภาพที่ไปคุกเข่าต่อหน้าคุณหญิงท่านหนึ่ง และยังไม่รวมถึงมีการไปต้อนรับผู้ที่อยู่ระหว่างพักโทษที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ที่ถูกสงสัยไปเยี่ยมคนที่อยู่ระหว่างการพักโทษนะคะ ทั้งการเตะตัดขากันก็ดีก่อนจะมีการแต่งตั้งผบตรเพียงแค่สองวันนะคะหรือคดีกำนันนก ที่อาจสาวไปถึงหัวเรือใหญ่จนต้องมีการตัดตอนโอนย้ายคดีหนึ่งไปอีกคดีหนึ่ง แม้จะมีการออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอประชาชนก็ติดตามกันจนไม่ได้นอนนะคะจนนำไปสู่การยิงตัวตายของนายตำรวจท่านหนึ่งที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้กับพลตำรวจเอกต่อเต่าหรือไม่เพราะก็มีข่าวว่าเป็นคนสนิทกัน เรื่องนี้ค่อยๆเงียบหายไปแล้วเช่นเดียวกันกับท่านประธาน วิธีสกปรกเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏ ออกมาสู่สายตาประชาชนเท่านั้นค่ะเขาเรียกว่าศึกช้างชนช้างมีหรือหญ้าแพรกจะไม่แหลกรานมีหรือตำรวจทั่วไปจะไม่เดือดร้อนเพราะหลังจากที่พลตำรวจจอจานผิดหวัง นะคะที่ไม่ได้เก้าอี้ผบตรหนำซ้ำยังถูกเตะตัดขาแจ้งข้อกล่าวหาล่าสุดก็โดนหมายจับไปแล้วนะคะ พลตำรวจเอกจอจานเนี่ยที่ได้ฉายาว่าแมวเก้าชีวิตได้ใช้วิธีการกำการทดสอบอำนาจของตัวเองค่ะโดยการใช้อำนาจเรียกตำรวจมารายงานตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสาขาสอง อยู่ที่ไหนคะสโมสรตำรวจ ตำรวจทุกคนรู้ดีนะคะเรื่องนี้ ก็เพราะการแต่งตั้งผบตรที่เขาลือกันว่ามีใบสั่งมันนี่แหละค่ะ การแต่งตั้งแบบนี้ของนายกเศรษฐาทำให้เกิดความวุ่นวายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จนต้องเกิดสาขาสองขึ้นมาจนเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเจ็ด ผบตรตัวจริงต้องแก้เกมด้วยการออกหนังสือมีคำสั่งห้ามเรียก ห้ามเรียกตำรวจมากำชับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่จำเป็น แต่ก็ไม่อาจต้านทานได้ค่ะเพราะว่ายังคงมีตำรวจจำนวนหนึ่งที่ขับรถไปกลับเพื่อไปรายงานตัวต่อพลตำรวจเอกจอจานซึ่งหลายๆคนทราบดีนะคะว่าคนคนนี้นัดเช้ามาบ่ายนัดบ่ายมาดึก จนเกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ลองค้น Google ดูได้ผู้กำกับการสภ.ท่านหนึ่งเสียชีวิตหมดสติระหว่างการรอประชุมรายงานตัวต่อพลตำรวจเอกจอจานที่สโมสรตำรวจ สาเหตุตามข่าวก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ท่านนายกเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเพราะไอการแต่งตั้งผู้บังคับผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติของนายกในครั้งนั้นเนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะคะ ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้อย่างไร ไม่ใช่แค่ในตรเท่านั้นการวิ่งเต้นตำแหน่งเองนะคะก็มีข่าว Talk of the Town เหมือนกันในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย นายกก็เคยหลุดปากพูดเหมือนกันค่ะว่า ผู้กำกับไหนซึ่งผมก็มั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งกันไปเพราะรู้สึกว่า ของมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวัง ซึ่งไอเหตุการณ์ตั๋วตำรวจนะคะเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเข้าใจกันหมดแล้วทั้งประเทศ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อนสสรังสิมันต์โรมสมัยที่แล้วก็เคยอภิปรายเอาไว้เรื่องตั๋ว สมัยที่เรายังเป็นฝ่ายค้านร่วมกันอยู่อะค่ะ แต่วันนี้นะคะสิ่งเหล่านี้กลับหลุดออกมาจากปากของนายกรัฐมนตรี ผู้ซึ่งควรจะมีความรับผิดชอบมีอำนาจหน้าที่มากกว่านี้ทั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลไปแล้ว สิ่งนี้ทำให้ประชาชนอดสงสัยไม่ได้ว่าสรุปแล้วตั๋วช้างตั๋วนิดตั๋วเพื่อไทยตั๋วใบไหนใหญ่กว่ากันแน่ ด้วยเหตุนี้ค่ะท่านประธานดิฉันจึงขอฝากข้อซักถามไปยังนายกรัฐมนตรีว่าการแต่งตั้งผู้กำกับใหม่ที่ท่านพูดถึงในที่ประชุมสสเพื่อไทยเนี่ยวันนั้นนะคะ ซึ่งระหว่างนั้นผลการแต่งตั้งยังไม่เสร็จสิ้นท่านรู้ได้อย่างไรว่าใครสมหวังใครผิดหวัง เพราะมันมีไทม์ไลน์ในการแต่งตั้งประมาณนี้นะคะท่านประธาน คือเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ อดีตผบตรนะคะได้จัดทำข้อมูลบัญชีผู้เหมาะสมระดับนายพลขึ้นมาโดยมีอดีตนายกท่านประยุทธ์เนี่ยนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานกตลมีการยื่นบัญชีไปแล้วรอบหนึ่ง แต่หลังจากที่มีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ปรากฏว่ามีการยื่นอีกรอบค่ะมีการ ยื่นให้พิจารณาเรื่องการแต่งตั้งนายพลใหม่อีกครั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกพลตำรวจเอกต่อเต่านั่นแหละค่ะออกหนังสืออีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเนี่ยคือวันที่เก้าพฤศจิกายนหกหกพลตำรวจเอกต่อเต่าก็ได้สั่งการให้ทำบัญชีผู้เหมาะสมอีกครั้งอันนี้จะเป็นเรื่องของรองผู้กำกับการถึงสารวัตรและ การแต่งตั้งผู้กำกับจะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของนายกแล้ว เก้าพฤศจิกามีการออกให้ทำหนังสือแล้วก็จะต้องรอประมาณหนึ่งเดือนค่ะโผจะเสร็จประมาณวันที่หนึ่งธันวา แต่ท่านนายกพูดในที่ประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ถึงคนที่ผิดหวังแล้วก็สมหวังในการขอตำแหน่งยศผู้กำกับ ท่านทราบก่อนที่จะมีการแต่งตั้ง หนึ่งธันวาได้อย่างไรนะคะเรื่องนี้ท่านอาจจะเคยส่งท่านสมศักดิ์มาตอบกระทู้แล้วนะคะแต่ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยควรจะเป็นท่านเองที่จะมาตอบด้วยตัวเองเรียกคืนความเชื่อมั่น กับประชาชนด้วยตัวของท่านเอง ข้อมูลที่พูดมาก่อนหน้านี้ขอใช้ลงนะคะก่อนหน้านี้นะคะได้กล่าวมาคือเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่ใช้เส้นสายทางการเมืองไต่ขึ้นมาเพื่อเปิดผลประโยชน์บางอย่างตอกย้ำความตั๋วนะคะ แต่ท่านประธานทราบหรือไม่คะว่าการขึ้นตำแหน่งของวงการตำรวจนอกจากเรื่องของตั๋วการเมืองอะไรก็ตามแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องเงินค่ะ เงินซื้อตำแหน่งตำรวจท้องที่รู้เรื่องนี้ดี แต่สิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยก็คือว่าแล้วตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันใช้เงินเท่าไหร่ดิฉันก็ไปสอบถามมาหลายๆคนนะคะก็พอทราบมาว่า รองผู้กำกับเนี่ยถ้าจะขึ้นผู้กำกับนะคะเตรียมไว้เลยสิบล้าน แต่ถ้าตำแหน่งนั้นดีอยู่แล้วเป็นรองที่ดีอยู่แล้วจากสไลด์ขึ้นไปเป็นตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมอ่ะลดให้เหลือห้าล้าน ตำแหน่งสารวัตรขึ้นรองผู้กำกับเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านถ้าตำแหน่งดีอยู่แล้วจะย้ายไปที่ดีกว่าเดิมก็ลดเหลือหนึ่งล้านเพราะว่าไอ้ห้าแสนที่เหลือมันเอาไปขายต่อได้อันนี้เขาว่ากันมาอีกทีนะคะท่านประธาน และทุกคนทราบดีว่ายุทธจักรใส่สีกากีเนี่ยมีเม็ดเงินมหาศาลหมุนเวียนอยู่มาก เพราะเงินที่จ่ายกับค่าตำแหน่งไปสุดท้ายก็จะรับคืนผ่านเงินนอกบัญชีเรื่องสวยเรื่องตั๋วต่างๆเรื่องนี้เห็นชัดมากเลยท่านประธานไม่กี่วันมานี้นะคะ มีการแฉกันไปมาระหว่างนายตำรวจสูงสุดนะคะ ที่เป็นการแฉผ่านสงครามตัวแทนเพราะว่าเขาจับมือจูบปากกันไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ก็เลยผ่านสงครามตัวแทนที่ไม่กี่วันมานี้ทั้งสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย ติดตามกันจนนอนไม่หลับอีกแล้วเรื่องเส้นเงินจากเว็บพนันที่อาจเชื่อมโยงมาถึงพลตำรวจเอกต่อเต่าผบตรที่ท่านเนี่ยเลือกมากับมือ ดิฉันจึงมีคำถามไปยังท่านค่ะว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมดูแลสตช.เป็นประธานกตรกตช.เนี่ยไอ้คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ยที่ท่านตั้งมาได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างรวมถึงนะคะอันนี้สำคัญ ท่านมีการคุ้มครองผู้ให้ข้อมูลอย่างไรบ้าง เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ นี่ไม่ใช่โจรที่ไหนเล็กๆน้อยๆนะคะนี่เป็นอาชญากรรมที่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจระดับสูงทั้งคู่เลย ประชาชนจะเชื่อมั่นในรัฐบาลได้อย่างไรคะอย่าว่าแต่นักลงทุนเลย ถ้าประเทศนึงไม่มีความเชื่อมั่นมันยังโคลงเคลงแบบนี้ ไม่มีใครอยากจะมาลงทุนหรอกค่ะ อย่าปล่อยให้ประชาชนสงสัยค่ะ ว่าเบื้องหลังภายใต้สงครามครั้งนี้เนี่ยมันมีใครที่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์อยู่หรือไม่คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายที่ทั้งตั้งมาเนี่ยนะคะ เป็นชุดเดียวกับคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีค้นบ้านชุดเดียวกันสามคนที่ชื่อเหมือนกันหมดเลยแล้วท่านก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าคณะกรรมการเนี่ยเป็นคนนอกไม่เกี่ยวอะไรกับตรเลย แต่พอไปดูชื่อทั้งสามคนเนี่ยปรากฏว่าสองในสามของคณะกรรมการเป็นกตรค่ะ และเป็นกตร ที่ยกมือเลือกผบตรคนนี้เป็นผบตรคนที่สิบสี่ด้วย ประชาชนจะเชื่อมั่นในการทำงานได้อย่างไรว่าการตั้งคณะกรรมการมาครั้งก่อนเรื่องค้นบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรให้ประชาชนรู้แต่ถ้ามีก็ขอความกรุณาช่วยชี้แจงในที่นี้ให้ประชาชนเนี่ยได้ รับรู้รับทราบพร้อมๆกันวันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้การใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีในการเด้งสองนายตำรวจใหญ่เนี่ย ไม่ได้ทำให้เกิดการปฏิรูปวงการตำรวจหรือแก้ปัญหา ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการใช้อำนาจประธานกตรในการสั่งหยุดให้ข่าวด้วย ทั้งที่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนทุกคนติดตามติดเทรนทวิตนะคะอยู่ในลิสต์ความสนใจของประชาชนเนี่ย ท่านกลับบอกว่าหยุดให้ข่าว เรื่องนี้เป็นเรื่อง วิกฤตศรัทธาของประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะ ตำรวจนี่คือต้นน้ำ ของกระบวนการยุติธรรมเลยนะคะ ท่านเศรษฐาในฐานะนายกเนี่ยควรจะทำให้เรื่องนี้มันกระจ่างกว่านี้ จริงจังกว่านี้ นอกจากการตั้งคณะกรรมการนั่นนี่แล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์ของทนายท่านหนึ่งที่ออกมาแฉเส้นสายการเงินขึ้นเนี่ย มีคณะกรรมการที่มากกว่านี้ได้ไหมเชื่อมโยงองค์กรต่างๆได้ไหมปปชปปงอะไรก็ตามที่มันดูแล้วประชาชนจะรู้สึกว่ามีความหวังมากกว่านี้ อันนี้เสนอไปยังท่านนายกนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะคะที่ถูกกล่าวหาว่ารับสวยเนี่ย อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นถึงรองผบตรก็เพิ่งถูกกล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อวานนะคะมีหมายจับเมื่อวานเรียบร้อยไปแล้วว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันฟอกเงินต่างๆตอนนี้ใครถูกใครผิดยังไม่มีใครทราบค่ะ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนเนี่ยมีสถานะเป็นนายตำรวจใหญ่ และตัวละครสองคนนี้เนี่ยมีอำนาจล้นมือในตรแน่ๆตอนนี้ย้ายไปแล้วใช่ไหมคะ มีโทรศัพท์บอกมาเมื่อเช้าเองว่าเขาก็ยังประชุมซูมเรียกตำรวจประชุมซูมกันอยู่เลยนะคะฝากนายกติดตามด้วยว่ามาช่วยงานจริงหรือเปล่ายังมีความเกี่ยวข้องกับตำรวจจริงไหมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ นอกจากท่านจะไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้ว สัญญาณต่างๆเหล่านี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์เชิงอำนาจและชี้ชัดมากว่าในรัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรัฐบาลที่แล้วเลยค่ะ เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องมากว่าเจ็ดเดือนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ท่านรับตำแหน่งนายกขึ้นมา ปล่อยปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่คดีกำนันนก ที่สะเทือนขวัญไปทั่วประเทศนำไปสู่เรื่องส่วยทางหลวงก็ตามสายโทรศัพท์ลึกลับก่อนแต่งตั้งผบตรยาวไปจนถึงคดีเว็บพนันการบุกของคอมมานโดไปที่บ้านของรองผบตรนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ การออกมาพูดข่มขู่เชิงข่มขู่ว่าถ้าเปิดเผยข้อมูลจะตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะคะ เส้นสายการเงินเว็บพนันที่ให้ทนายคนหนึ่งออกมาแฉเนี่ยโจรใหญ่ในคราบตำรวจเนี่ยตอนนี้โจรทั่วๆไปมิจฉาชีพนี่มองตาปิบๆแล้วนะคะ ผู้ต้องหาคดีการเมืองไม่ได้ประกันหลายคดี แต่ผู้ต้องหาเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ ยังเดินสวนกันไปมาสบายใจเมื่อวานเขาได้ประกันนะคะ คนพวกนี้แหละค่ะมีอิทธิพลและอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานได้เวลาศาลใช้เหตุผลเนี่ยเนี่ยชัดที่สุดแล้ว ได้ประกัน การที่ท่านนายกจะออกมาตื่นรู้ออกคำสั่งเด้งซ้ายเด้งขวาเนี่ย ทั้งที่เป็นประธานกตรควบคุมดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง ก่อนหน้านี้ท่านเอาแต่เงียบ ไม่รู้บ้างไม่ทราบบ้างตกใจบ้างนะคะแต่เมื่อรู้แล้วก็มีการสั่งการให้ปิดปากเงียบไปอีก เอะอะก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะไว้วางใจเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรหรือมีกลไกในการคุ้มครองประชาชนที่จะให้ข้อมูลได้อย่างดิฉันคิดว่าประชาชนหลายคนอยากให้ข้อมูลค่ะ อาจจะให้ที่ใครอะคะ ให้ที่ตำรวจ แล้วจะปลอดภัยได้อย่างไร รัฐบาลเป็นคนกลางได้ค่ะ ถ้าท่านแสดงถึงความจริงใจในการจะแก้ปัญหาเรื่องส่วยตำรวจเรื่องตั๋วตำรวจจริงๆตั้งคณะกรรมการที่ให้คนมาให้ข้อมูลแล้วปลอดภัยและโปรเทคเขาได้ จะเป็นผลงานที่สำคัญในรอบสี่ปีของท่านเลยนะคะ หรือความจริงแล้วท่านอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะจัดการกับระบบตั๋วตำรวจจริงๆ ไม่ได้ใช้พรบตำรวจด้วยระบบ คุณธรรมแต่กลายเป็นระบบที่ไม่มีคุณธรรมตอกย้ำความไม่เป็นธรรมในสังคมซ้ำแล้วซ้ำเล่าระบบตั๋วเส้นสายส่วยตำรวจจนไปถึงชั้นสิบสี่อะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ท่านประธานคะที่ฉันคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ที่ข้อเสนอของพรรคก้าวไกลสำหรับการปฏิรูปตำรวจ โดยเริ่มจากกระบวนการแต่งตั้งที่เป็นธรรมจะถูกนำเสนอในสภาแห่งนี้และให้ท่านนายกได้เอาไปใช้นะคะ เรื่องกระดุมห้าเม็ดค่ะหนึ่ง เลือกผบตรจากความรู้ความสามารถนะคะ เวทกับอาวุโสนั่นแหละค่ะแต่ให้ไม่ให้มันค้านสายตาประชาชนจนเกิดเรื่องวุ่นวายแบบวันนี้ สองมีการกระจายอำนาจให้จังหวัดและประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกตำแหน่งต่างๆของตำรวจสามนะคะบอกว่าต้องไม่ให้ตำรวจหิวค่ะต้องมีรายได้สวัสดิการที่มันเหมาะสมสี่ส่งเสริมชั้นประทวนให้เติบโตห้าเลิกให้ตำรวจทำเรื่องที่ไม่จำเป็นเช่นอะไรบ้าง เช่นไปอบรม Local Cat ทีสาม สามเดือนสี่เดือนเนี่ยค่ะเอาพนักงานสอบสวนโรงพักไปอบรม คดีก็ค้างประชาชนก็ตาม อบรมเก่งมากใช้งบเก่งมากแต่เวลาเกิดเหตุการณ์อย่างภูเก็ตเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย นะคะ แล้วก็หรือเรื่องการไปอัดคลิปนะคะให้ตำรวจไปอัดคลิป บอกว่านโยบายนายกมีอะไรบ้างอันนี้ก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะดิฉันคิดว่านี่เป็นข้อเสนอบางส่วนที่พรรคก้าวไกลกำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นแนวทาง เบื้องต้นในการปฏิรูปตำรวจอย่างโปร่งใสนะคะและฉันขอเป็นตัวแทนประชาชน และอีกหมวกนึงก็คือครอบครัวตำรวจนะคะ ในการยืนยันว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะตอนนี้เนี่ยค่ะต้องการการปฏิรูปที่สุดแล้ว เป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมีประชาชนอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งมาแถลงข่าวแก้ตัวนะคะไม่มีโอกาสที่จะใช้กระบวนการอย่างตรงไปตรงมาด้วยซ้ำ ท่านเคยบอกว่าหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย เวลาเป็นคดีประชาชนเนี่ย แทบไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้กันเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีตำรวจอีกมากมายที่คาดหวังให้ท่านมาแก้ไขปัญหาภายในตำรวจอย่างจริงจัง ตอนนี้พี่น้องตำรวจข้างนอกสภาเนี่ยนั่งมองกันตาปิบๆแล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไง จะหาฟาสต์แท็กยังไงดีจะเกิดปัญหายังไงจะใช้ชีวิตยังไง